ติดตั้งไปกี่คันแล้วครับ
4-5 คันแล้ว
4-5 คันแล้ว
เพื่อนๆกับน้องชายด้วย
ครับผมเป็นยังไงบ้างครับ
พอดี
ประหยัด
ประหยัด
อัตราเร่ง
ตาเร่งรอบมันมาไวกว่า
สวัสดีครับผมช่างวินคันเร่งไฟฟ้าเองนะครับวันนี้ก็มาติดตั้งนอกสถานที่นะครับ รถคันนี้ก็เป็น Dominator 500 เป็นตัว น่าจะเป็นตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับผมตัวนี้เป็น 210 แรงม้านะครับก็เข้ามาติดตั้งคันเร่งไฟฟ้า Ultimate AI นะครับเป็น Step 1ตัวนี้จูนมือถือได้นะครับผมตัวนี้เปลี่ยนชิปใหม่นะครับเปลี่ยนโปรแกรมใหม่เพื่อรองรับการใช้งานที่ดีขึ้นนะนี่คันนี้มาอีกแล้วบอกว่า มีน้องๆแนะนำมานะครับติดไปหลายคันแล้วบอกว่าใช้แล้วประหยัดน้ำมันแล้วก็อัตราเร่งนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาไป ถามก่อนว่าเนี่ยคนที่แนะนำมาเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับผมขออนุญาตครับพี่ สวัสดียินเจ้าของรถนะครับผมครับผมก็ติดตั้งไปกี่คันแล้วครับ
4-5 คันแล้ว
4-5 คันแล้ว
เพื่อนๆกับน้องชายด้วย
ครับผมเป็นยังไงบ้างครับ
พอดี
ประหยัด
ประหยัด
อัตราเร่ง
ตาเร่งรอบมันมาไวกว่า
ครับผมประหยัดได้เยอะไหมพี่
น้องพวกเราโอเคแหละใช้ได้
เหลือเที่ยวหนึ่งนี่ประมาณสัก
ก็บอกไม่ถูกกะไม่ถูกอ่ะนะ
ประมาณพัน
แต่ว่าคือว่ามันดีกว่าเมื่อก่อนมันอืดไง
ได้ไหม ครับผม
พอไทยนี่ก็มันก็ดีขึ้น
โอเคอันนี้คือเป็นรถเดิมๆไม่ได้ทำอะไร
เดิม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 ไม่ได้ทำอะไรครับผม
โอเคครับผมขอดูแอปที่โหลดมาเมื่อกี้หน่อย เดี๋ยวจะพาไป รีวิวนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับโอเคเดี๋ยวผมขอดูนิด นี่ก็เป็นแอปของเรานะครับเดี๋ยวผมพาไปดูหน้าตาของคันเร่งเลยนะครับผม ตัวนี้ก็เราจะเล่นที่กล่องก็ได้นะครับหรือว่าจะเล่นที่ มือถือก็ได้ด้วยเช่นกันนะครับเดี๋ยวผมมา เปิดสตาร์ทเครื่องให้ดู นี่หน้าตาคันเร่งก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเป็น Ultimate AI นะครับตัว Step 1นะครับผมนี่ ประมาณนี้เลยนะครับผม เราเปลี่ยนโหมด ที่กล่องก็เปลี่ยนตามนะครับ ถ้าใครไม่สะดวกเล่นโทรศัพท์ก็สามารถกดที่กล่องได้นะครับไม่ต้องไปเล่นที่มือถือหรือว่าจะเล่นมือถือก็ได้ตัวนี้ก็มีฟังก์ชันให้เล่นเยอะมากนะครับผมทั้งหมด8ฟังก์ชันนะครับ สำหรับรถคันไหนที่ remap ก็สามารถปิดควันได้นะครับผมเดี๋ยวมาดูหน้าตากล่อง นะพอติดตั้งเสร็จแล้วนะครับก็ไม่มีไฟโชว์นะครับผม ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมลองสัมผัสคันเร่งดู รอบขึ้นไปชัดเจนนะครับ โอเคเดี๋ยวผมทำอะไรให้ดูอย่างหนึ่งนะครับเวลาเราเหยียบคันเร่งนะครับผมสังเกตดูนะครับ ไอตัวเข็มวัดรอบตรงนี้นะครับที่แอป วิ่งตามด้วยนะครับผมเอาไว้เป็นฟังก์ชันให้เล่นสนุกสนุกกันนะครับ โอเคก็ติดตั้งไม่มีไฟโชว์นะครับก็เป็นการแนะนำแล้วก็ บอกต่อกันมานะครับผม ครับผมสำหรับพี่ๆคนไหนที่นะครับสนใจตัวคันเร่งไฟฟ้า STEP1 นะครับเวอร์ชัน2เวอร์ชัน1ก็มีนะครับแต่เวอร์ชัน1เนี่ยจะไม่สามารถจูนผ่านแอปได้แล้วก็เป็นชิปตัวเก่าอยู่นะครับแต่ถ้าให้รับรองให้ดีที่สุดก็คือจะเป็นตัวแอป ผ่านมือถือได้นะครับผม โอเคก็ช่างวินคันเร่งไฟฟ้าก็สามารถมาบริการนอกสถานที่ได้นะครับตัวนี้ก็อยู่ในหมู่บ้านพี่เขาบอกว่ากำลังจะมา ย้ายของนะครับ แกเป็นคนใต้นะครับผม ก็ วิ่งแถวแถว แถวแถวอยู่แถวแถวธัญญะคลอง4ผมก็สามารถวิ่งมาติดตั้งให้ได้เลยนะครับผม โอเคครับสำหรับพี่ๆคนไหนนะครับที่สนใจนะครับก็สามารถ สอบถามใต้คลิปนะครับหรือว่าทักแชทหรือว่าโทรหาผมได้เลยนะครับผมเดี๋ยวจะตอบคำถามให้ว่ารุ่นนี้ใส่ได้ไหมแต่ส่วนมากรถฮีโน่ที่เป็นยูโร3ขึ้นไปนะครับก็สามารถติดตั้งได้หมดเลยนะครับผม โอเคครับสำหรับวันนี้ช่างวินคันเร่งไฟฟ้าก็ขอบคุณมากครับ